ผ้าสามสีต้องมา ปุยฝ้าย เอเอฟ บอกเลขเด็ดถูกตรงๆ2งวดติด ต้องตั้งสำนักใบ้หวยแล้วสำหรับดาราพิธีกรสาว ปุยฝ้าย เอเอฟ หรือณัฐพัฒน์ วิภัทรเดชตระกูล เพราะ2งวดที่ผ่านมา พิธีกรสาวบอกเลขเด็ดถูกกันแบบตรงๆไม่ต้องกลับ งานนี้เจ้าตัวถึงกับเครียด พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า สาธุ14 ยังไงล่ะ ฟลุกบอกเลขตรง2งวดติด งวด3อย่าถามนะ ค่อยเครียด 555 งานนี้ทั้งเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า งวดที่3ต้องโดนแล้ว ขอติดตามแบบจริงจัง และ 555 รองวดต่อไปค่ะ ผ้า7สีต้องเข้าแล้วค่ะ ขออนุญาตตามงวดต่อไปนะครับ อีกสักงวดนะคะ งวดหน้าจะตามพี่ฝ้ายแล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพจาก IG ฝ้ายณัฐพัฒน์และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ